เดี๋ยวเรามาปอกหมากไม้ป่า ว่าด้านในมันจะเป็นยังไง เนี่ยคือด้านในของมัน เป็นเนื้อ อ่า เป็นเนื้อขาวๆ แล้วด้านในมันจะเป็นบัว เป็นบัวไผ่บัวมัน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ว่าด้านในมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ไม่ได้กินโดนแล้ว คือตัวเนี้ยเนื้อมันจะมีหลายหรือมีหน่อย มันจะขึ้นกับบัว ถ้าบัวมันงามเนื้อมันก็จะหลาย ได้มา มันจะเป็นภูไผ่ภูมันแบบเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะได้มาหกอัน แต่ตัวเนี้ยขม เวลามือเขาจับเขาจะต้องได้ล้างดีๆ บ่ซั้นมันจะขมติดมือ มันจะเป็นบัวแบบเนี้ย ซึ่งเปลือกขาวตัวนี้เราจะต้องขูดออก เพื่อที่จะสะดวกเวลาเราเผามันจะได้สุกไว สุดท้ายจะได้แบบนี้ เนี่ยก็คือเขาเอิ้นบัว บัวมะขิ่ง เนื้อมันจะอยู่ในเนี่ย ซึ่งมันจะหุ้มด้วยเปลือกแข็งๆตัวเนี้ย วิธีที่เราจะเอาออกก็คือเราจะต้องไปเผาไฟ เผาไฟแล้วเวลามันสุกแล้วมันจะงะออก มันจะแตกแหงเป็น เป็นร่อง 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 แล้วเราค่อยงะออก แล้วก็เอาด้านในมัน ได้มาหนึ่งอัน แล้ว ได้มาทั้งหมดอยู่หกอัน ส่วนรสชาติสิเป็นแนวใด เดี๋ยวเราเอาไปเผาไฟแล้วก็มาชิมรสชาตินำกันว่ามันจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
หลังจากที่เราได้มาเราก็จะเผา เผาเข้าไฟแบบนี้เลย
นี่แม่นหน้าตาหมากไม้ป่าที่เราไปเผาเมื่อกี้ หรือว่าอยู่บ้านเขาเอิ้นหมากคิง หลังจากที่เผาแล้วเราจะมางัด จะเป็นสภาพ ด้านในมันจะเป็นบัวเองเนาะ ตัวนี้น่าจะมีอยู่สองบัว ยังอยู่นี่อีกบัวหนึ่ง แต่เรามาเบิ่งบัวนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไง ในบัวแล้วมันจะมียางหุ้มอีก เออ มีเจี้ยหุ้มอีก เจี้ยหุ้มแกนมันอีก สิ่งที่เราจะกินมันกินแกนในขาวๆเนี่ย เบิ่ง เอาอันใหม่ๆนี่ออกหน่อยหนึ่ง พอดีมันใหม่ไปเข้าหน่อยหนึ่ง เนี่ย คือสิ่งที่เรากิน เดี๋ยวเรามาซีเบิ่งว่ารสชาติเป็นยังไง ด้านใน มันคือเดียวกับหมักถั่วดิน แต่ตัวนี้จะมันกว่า แซ่บ คำสุดท้าย เอาเบิ่งอีกอัน กินยากนิดหน่อยหนึ่ง แกะยาก แต่ของแซ่บบ่แม่นปัญหา แกะยากเท่าใดก็สู้ ความยากก็บ่แม่นของง่าย ออกเบิดอันบ่ได้ ออกเท่าใดกินเท่านั้นก่อน ของแซ่บ สุดยอด เบิดแล้วนะ มึงลูกต่อไป บัวที่หนึ่งออกมาแล้ว สำหรับลูกที่สอง ปอกด้านในมัน มันจะเป็นยางนุ่มๆแบบเนี้ย คือกับฟองน้ำเลยสังจากอย่าง หุ้มแกนมันไว้ ลงท้อง ยอด สุดยอดของความมัน น้ำแจ่มันอาจจะปอกออกยากหน่อยหนึ่ง แจ่ตัวเนี้ย ที่มันติดน้ำแจ่ มีดปอก มา สุด เห็นมันใหม่ๆแบบนี้ด้านในมันยังพอใหม่ เพราะมันยังมีเปลือก หุ้มอีกสั้นหนึ่ง มือจะดำหน่อยๆหนึ่ง กินเบิดไปสามแกนแล้วเนาะ แกนที่สาม ยังอีกสามแกน ตัวนี้สุกเหลืองพอดีเลย ลงท้อง งอด ฟีลแบบว่า เขากินหมูถั่วต้มอ่ะ หมูถั่วต้มที่แกะรวมกันหลายๆอ่ะ กินเข้าปากปลาเดียว แซ่บ มันจะเป็นรสมันแล้วก็ ก็ไม่หวานติดน้อยหนึ่ง แต่ส่วนหลายมันจะเน้นหนักไปทางมันหลายกว่า เป็น หมากไม้ที่มันแห้ง ถ้าอันใดใหม่แบบนี้แล้วแกะจะบ่ค่อยออก เราจะต้องได้ใช้มีดซอย อยู่เถียงนาเนาะ จากเสียงไก่เสียงแมว <laughs> พออยู่นาจะเอาไก่มาไว้ เลี้ยงไก่เนี่ย ลงท้อง ฟิน แกะไปกินไป มันจะแซ่บกว่าการที่เราแกะกองกองไว้หลายๆแล้วค่อยกินบัดเดียว แบบนั้นมันก็จะบ่ค่อยแซ่บ รสสัมผัสมันจะบ่ได้ <laughs> ต้องแกะไปพร้อมกินไปพร้อม มันค่อยได้ฟีล แกะยาก โซโอ้ตัวนี้เหียเลยเนาะแกะยากหลายมันเลยเหีย เอาเอาออกยากเอาออกแต่นี้ก็ได้ เอาออกมาแต่นี้ก็ได้ ลงท้อง กินไปเรื่อยๆ บางคนถ้าเขาเจ้ามักอีหลีกับข้าวก็ได้เนาะ เอาบายๆใส่ปั้นข้าว เพราะมันจะมัน กินกับข้าว แต่สำหรับข้าพเจ้าต้องกินเพียวๆเท่านั้น <laughs> กินบ่ต้องผสมกับอันอื่น เนื้องามๆฟินอืมบัวนี่บ่มีในนะ <laughs> บ่มีใน มันรุ่นอีบัวว่าจะมีบ่บัวนี่มีเนาะ มีในแต่ในบ่ใหญ่ออกมาแล้ว เนื้อขาวๆลุยกินเปลือกไปหน่อยนึง <laughs> ลูกสุดท้ายแกนสุดท้ายแค่ในมันออกเข้าใน บัวใหญ่เลยก็เลยแก่นใหญ่ ไอ้เหลืองๆนี้ก็กินบ่ได้เนาะขม มีรสขม รสชาติดีแต่แกนด้านในอย่างเดียว ลุย สุดยอด เนื้อขาวๆ ที่จริงถ้า คนมักแหม เวลาปอกออกมาแล้วไปปิ้งต่อ ปิ้งทางไฟมันแหมๆ สุดยอด แต่สำหรับข้าพเจ้ากินแบบนี้เลยเนาะ ปอก แกะโคตรยาก เพราะว่าเผามันบ่ได้เผามันหลาย ที่จริงควรจะเผามันหลายกว่านี้ ให้มันใหม่มันจะแกะง่ายหน่อยหนึ่ง แต่บ่เกินความสามารถเราเนาะ <laughs> ในเมื่อเราจะกินมันต้องได้กิน ยากเท่าใดบ่เกี่ยว ต้องลุยลูกเดียว ลุย คำสุดท้าย เม็ด เม็ดสุดท้ายเบิดเลยหกหมากหกเม็ด คำสุดท้าย ครับ หวังว่ารอบหน้า หากโชคดีเราอาจจะเจออีก เพราะว่า มันเกิดขึ้น อยู่ตามแคมห้วย เวลามันล่นมันก็จะไหลมาตามห้วย ถ้าเมื่อเราเจออีกเราก็อยากมากินอีก <laughs> เพราะของดีเนาะ แต่สำหรับมื้อนี้ เบิดเท่านี้เนาะ ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยว อี พี ต่อไปไปเบิ่งว่าเรา สิได้อิหยังมากิน แล้วเราจะพาไปกินอิหยัง สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย